สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับจ้า บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง วันนี้ประดมไปเก็บหมากหว้ามาค่ะพี่น้อง นี่กำลังสุกพอดี แต่ว่าสุกบ่ทันเต็มที่ปานใดค่ะ นี่ประดมไปเก็บมาบ้านผู้อื่นค่ะ ไปขอเพิ่นมาดอกค่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำ นี่ค่ะ นี่หน่วยดิบค่ะ สีเขียว สีแดงๆ นี่หน่วยเหิมบ่ทันสุก นี่หน่วยสีดำนี่คือสุกแล้ว นี่ค่ะ สุกแล้ว ประดมสิกินให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หน่วยงามงาม หน่วยใหญ่ ลี้กินค่ะพี่น้อง ลี้กิน ออกหวาน ซิมเบิ่งอีกจักหน่วยเบิ่ง นี่ค่ะ หน่วยงามงาม หน่วยใหญ่ เนื้อหลาย บี้ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง เนื้อทางในหลายค่ะ นั่นค่ะ เป็นตากิน ตากิน ออกหวานค่ะ หวานฝาดนิดๆ เพราะว่ามันสุกเต็มที่ ฝาดนิดเดียวค่ะ ออกไปทางหวานหลายกว่าพี่น้อง หว้านี่เป็นไม้ยืนต้นค่ะพี่น้อง เป็นไม้มงคล เป็นต้นไม้พยากรณ์อากาศ เพิ่นว่า ปีใดหมากหว้าออกผลออกหน่วยหลายนี่ ฝนสิดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าปีใดหมากหว้าบ่เป็นหน่วยนี่ ฝนสิแล้ง เพิ่นว่าจั่งซั้น ตำราเพิ่นว่า มาเบิ่งต้นค่ะพี่น้อง พอดีประดมมาเห็นก็เลยขอถ่ายทำจากเจ้าของเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ ต้นหมากหว้าค่ะ หว้านี่สิมีสองสายพันธุ์เด้อค่ะพี่น้อง หว้าพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์พื้นเมือง สิเป็นหน่วยน้อยๆ กลมๆ ค่ะ เขาเอิ้นว่าหว้านาค่ะพี่น้อง ซึ่งหว้านาป้าดมบ่เห็นก็เลยบ่ได้นำมาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ หว้าพันธุ์ที่สองก็คือต้นนี้ล่ะค่ะ ต้นที่ป้าดมถ่ายทำมาให้พี่น้องได้เบิ่ง คือพันธุ์หว้าโหลค่ะ พันธุ์หว้าโหลค่ะ มีลักษณะใบใหญ่หน่วยใหญ่ตามที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง สิออกดอกในช่วงเดือนธันวาคมไปถึงมกราคมค่ะพี่น้อง พอถึงปลายเดือนเมษาก็สิเริ่ม หน่วยสิเริ่มสุก ผลเริ่มสุกค่ะ ในช่วงปลายเดือนเมษาไปถึงต้นเดือนมิถุนา ช่วงขณะนี้ก็คือช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ เริ่มจะสุกค่ะพี่น้อง หน่วยสุกก็มี หน่วยดิบก็มี แล้วแต่ต้นใดเป็นไวเป็นช้าค่ะ ประโยชน์ก็มีค่ะพี่น้อง ประโยชน์ผลดิบนี่ กินแก้ท้องเสียเพิ่นว่า ผลสุกเอาไปเฮ็ดไวน์ลูกหว้า เอาไปทำแยมลูกหว้าค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะหว้าป้าดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอด กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ป้าดมแหน่เด้อค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ โชคดีมีชัย สวัสดีจ้า